สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ มาพบกับช่องสาววึ่งเหมือนเดิมนะคะ พี่ๆจ๋ากับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ของวันที่ 5 กันยายน 2568 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกัน คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับลาวพัฒนาของเรานะคะ ใครเข้ามารับชมแล้วนะคะ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แอดด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ พี่ๆจ๋า ขอเวลาสัก 8 นาทีถึง 10 นาทีนะคะเพื่อพูดคุยแล้วก็ดูแนวทางของแอดไปด้วยเนาะของรอบที่แล้วแอดไม่ได้ลงให้ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ FC ด้วยนะคะ มาตามกันต่อนะคะกับลาวพัฒนาของเรา ใครเข้ามารับชมแล้วนะคะ ชื่นชอบชุดไหนนะ ตามชุดนั้นแอดลง 2 สูตรนะคะ ก็คือสูตรเม็ดเดียวนี้แล้วก็ชุดที่เป็นตารางนะคะเผื่อพี่ๆอยากจะจับในตารางด้วย ตัวเด่นในวันนี้พี่น้องจ๋าจะมาอีกไหม7คำนวณออกมาได้ 7 ตัวเดิมนะคะ5แล้วก็ 8 นะคะสายวิ่งสายรูดแอดให้รูดไปที่ 7 เหมือนเดิม ของรอบที่แล้วนี่มา 07 เนาะ อ่ะตามกันต่อนะคะไม่แน่ไม่นอน รูดไปที่ 7 นะ แต่ว่าตัวที่แอดจะเน้นไปที่ 71 72 74 75โอ้ยเล็กพี่น้องจ๋าเลอะเทอะเลยนะคะ 78 นะ อันนี้นะ 79 นะคะ ใครชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะ เดี๋ยวแอดจะไปชุดที่เป็นตารางนะคะ แต่ละคนแต่ละท่านชอบไม่เหมือนกันนะคะ แนวทางอาจจะเลอะเทอะหน่อยขออภัยด้วยนะคะ ที่ลบก็หมดพี่น้องจะขีดก็แบบกลัวเลอะไปกว่าเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปกันต่อกับชุดที่เป็นตารางเนาะ ลาวพัฒนา ตามต่อกันที่ชุดนี้ที่เป็นตารางตัวเด่นเผื่อพี่ๆอยากจะจับ3ตัวนะคะ เด่นแอดให้ไปที่1นะคะพี่ๆจ๋า7 9 หรือ 6 8 5 แล้วก็ 2 นะ ตัวเด่น ทีนี้มาดูเด่นกัน เด่นสุดในตารางแอดให้เด่นไปที่ 7 แล้วก็ 5 นะคะ เด่นไปที่ 7 แล้วก็ 5 ส่วน 7 นั้นตัวที่แอดจับคู่แอดให้ไปที่ 71 72 78 79 นะคะ ส่วน 5 นะคะ 50 51 54 59 ใครไม่ชอบจับในตารางตัวเด่นนะ 3 ตัวก็เช่นกัน ตามต่อกันที่ชุดกันนะคะ ส่วนชุดกันนั้นแอดให้ไปที่ 98 41 92 นะคะ 48 อ่ะ มาดูกันตัวที่แอดเน้นจะเน้นไปที่ 6 คู่นะคะ 6 คู่นะคะ พี่ๆจ๋าใครชอบค่อยตามไม่ชอบผ่านนะ เด่นที่ 7 เด่นที่ 7 นี้แอดเน้นไปที่ 71 78 นะคะ ส่วนเด่นที่ 5 51 54 ชุดกันนะคะ 98 แล้วก็ 41 อ่ะ จดไว้แคปไว้นะคะ พี่ๆจ๋าสำหรับแนวทางลาวพัฒนาของเราในชุดที่เป็นตารางตัวเด่นนี้ แอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ